สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันนะครับเป็น ทัศนศิลปะป สามนะครับเราจะเรียนเรื่องทัศนธาตุนะครับจะว่าเรื่องเส้นต่างๆนะครับ เส้นนี้ก็มีที่หลากหลายนะครับนักเรียนสามารถเปรียบเทียบเส้นต่างๆได้ ตามที่เราเคยประสบพบมาตามสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้ก็ อยู่ในนี้นะครับป สามทับเก้าหรือสอน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเนี่ย เดี๋ยวเรา ก็จะ พานักเรียนสาธิตต่างๆนะครับ อย่าไปเรียนแบบนะครับคุณครูเล่นสนุกสนุกให้เราดูนะครับถอดแมสแล้วครับ นะครับนักเรียนก็ลองไป ศึกษาเรื่องเส้นนะครับ อันนี้เส้นคดนะครับเส้นคดนี้ก็เป็นคลื่นหรือดูมาจากคลื่นน้ำก็ได้เดี๋ยวเราจะเอาเส้นต่างๆเนี่ยไปทำประกอบกันลงในสมุดวาดเขียนนะฮะ เนี่ยเนี่ยเราทำเส้นโค้งเอาไว้นี่ก็เป็นเส้นโค้งอันนี้โค้งโค้งไม่เต็มนะครับโค้งไม่เต็มแต่นักเรียนก็สามารถทำให้สวยหรือทำแบบปกติธรรมดาก็ได้นะครับอันนี้เส้นหยักหรือเส้นซิกแซกนะครับ ซิกแซกเนี่ยนักเรียนจะพบเยอะแยะไปหมดนะครับเป็นทั้งใบไม้ทั้งใบไม้แฉก นี่คลื่นน้ำนะครับเป็นผลงานเด็กนักเรียนนะครับเป็นคลื่นน้ำเส้นโค้งเหมือนเส้นลุงเลยนะ นี่คุณครูสาธิตทำให้ดูก็มาจากเส้นคดเหมือนกันนะครับ ก็ไปลอง ไปลองทำในสมุดวาดเขียนดูนะครับเวลานักเรียนทำเนี่ยอ่าอันนี้ก็ทำเป็นกากบาทนะครับนักเรียนสามารถทำเป็นเส้นตรงตรงมาก็ได้เป็นกากบาทแล้วเราก็จะออกแบบสร้างสรรค์ไปเองก็ได้นะครับ นักเรียนก็ทำอย่างสนุกไม่ต้องไปยึดตามรูปแบบครูแต่ถ้านึกออกก็สร้างออกไปใหม่เลยจากเส้นตัวต่างๆนี่นะครับเส้นพวกนี้ก็จะมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเองนะ รอบเราแม้แต่เราอยู่บ้านยังมีเสาตรงเลยนะครับ เสาตรงต่างๆกันสามารถเอามาทำเป็นรูปร่างต่างๆได้ ลองดูครับจะไปสาธิตให้เราดูนะครับอ้าวเดี๋ยวมาตรงแถวโต๊ะอ้าวนี่แหละครับ นี่ชัดเจนเลยคุณครูใช้สีลงเลยนะครับ สีลงแบบนี้นะแล้วก็ตามด้วยสีสัน ไม่ยึดไม่ยึดว่าจะเป็นสีเขียวสีแดงสีต่างๆแล้วแต่นักเรียนครับจะใช้ เวลาใช้สีไม้เนี่ยสีไม้บางยี่ห้อก็จะมีฝุ่นนะครับโอ้อันนี้ใช้เส้นเหมือนกันนะครับอาคสะ จากดาบพิฆาตอสูรนะครับ อ่าอันนี้ก็เส้นคดแต่ คดโค้งออกมาแล้วก็ทำเป็นเส้นเส้นตรงแล้วก็ทิ้งเฉียงหน่อย เหมือนขีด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 เหมือนฝนตกแต่ปรากฏว่าปรากฏมาประกอบเป็นใบมะพร้าวได้นะครับ ใบมะพร้าวนี่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงเป็นเส้นเบี้ยวเบี้ยวโค้งๆก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนจะ หามานะครับ ส่วนถ้ามีการตอบคำถามอ่ะนักเรียนทำตอบคำถามในตัวออนไลน์นะครับก็จะมีตัวคำตอบนักเรียนก็กด เข้าไปด้วยนะครับโอ้นี่ก้อนเมฆนะครับ นี่ก้อนเมฆตัวจริงนะครับเป็นเส้นคด ก้อนเมฆเป็นเส้นคดมีรูปโชว์ให้เราดูด้วย สามารถที่จะซ้อนเส้นได้หลายแบบนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเปิด เจอกันที่ ที่ห้องเรียนครูก็จะสอนซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะได้มีโอกาสประกบตัวนักเรียนด้วยนี่เป็นมาจากใบไม้นะครับ ทำเป็นเส้นคดเหมือนกันแต่เส้นคดสั้นยาวแล้วก็เติมกิ่งแฉกต่างๆเข้าไป ตามที่นักเรียนจะสังเกตได้ในในตัว ในเส้นที่อยู่รอบตัวเองนะฮะตัวเรานี่แหละนะนี่เป็นเส้นหมุนวน มาแล้วครับเป็นเส้นคดเหมือนกันนะครับเป็นคลองน้ำนะครับ อ่านี่คือน้ำมันมีปลาหลายตัวเลยคือน้ำแบบปกตินะครับธรรมดาธรรมดา นักเรียนสร้างสรรค์เอาปกติได้เลยนะครับ เติมด้วยเส้นหมุนวนเข้าไปอีกทีหนึ่งเป็นลักษณะเหมือนน้ำมันเนี่ยหมุนหมุนหมุนนะครับ ใช้สีฟ้าก็ได้ไม่มีฟ้าก็เอาสีอื่น อันนี้เป็นการใช้เส้นตรงไขว้ไปไขว้มานะครับมันจะเป็นเหมือนลายงานสารลายตะกร้าต่างๆ ก้อนหินนะครับใช้เส้นโค้งเข้าช่วย แล้วก็มีสีสันเข้ามาต่างๆแล้วก็เดี๋ยวมีเส้นตัดเส้นหักเส้นอะไรต่างๆอันนี้เป็นเส้นก้นหอยนะครับสามารถมาประกอบได้ เติมก้อนเมฆดำนิดนึงแล้วก็ขีดเส้นเลยนะครับตอนนี้ไปขีดเส้นสั้นๆอ่านี่มันลายดินแตก นะครับขีดเส้นสั้นๆแล้วก็นักเรียนจะทำยังไงก็ก็แล้วแต่เด็กนะครับ นี่มาแล้วครับ อันนี้ก็จะ เขียนให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นรูปก้นหอยนะ ไปเร็วๆเลยซ้อนซ้อนซ้อนเข้าไปหลายๆชั้นก็จะเกิดมุมมองที่ น่าสนใจแปลกๆเหมือนอวกาศ หรือเหมือนอะไรก็ได้นะครับนักเรียนสามารถหมุนไปซ้อมนะครับ เอาละอย่าลืมนะครับ ช่วงนี้โควิดแรงมากล้างมือนะครับด้วยเจลเจลนะครับ ล้างมือใส่แมส เวลาล้างเอาทุกซอกทุกนิ้วเลยคุณครูเล่นถึงแขนเลยนะครับบางที เนี่ยไปถึงแขนเดี๋ยวคุณครูจะลบกระดานตรงนี้ออกไปเลยนะครับ จะลบออกไปเลยนะครับเนี่ยลบไปแล้ว เวลาทำงานเสร็จก็ต้อง เวลาทำวาดศิลปะเสร็จต้องรู้จักเก็บข้าวของทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับสวัสดีครับ